มองคนให้ออกอ่านใจคนอย่างขั้นเทพ แนวจิตวิทยาในการสังเกตและเข้าใจผู้อื่น การอ่านใจคนถือเป็นหนึ่งในทักษะที่มีคุณค่ามากในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะในแง่ของการทำงาน การสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น หากคุณสามารถอ่านใจคนได้แม่นยำ และเข้าใจความคิดหรือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในตัวคนอื่น จะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านได้อย่างน่า วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับการอ่านใจคนตามหลักจิตวิทยาที่สามารถฝึกฝน และพัฒนาเริ่มจากหนึ่งการอ่านภาษากายการมองคนหาทะลุปรุโปร่งและการอ่านใจคนอย่างเชี่ยวชาญ การเข้าใจภาษากายการอ่านภาษากาย ไม่ใช่เรื่องที่ต้องอาศัยเพียงการมองอย่างผิวเผิน ต้องใช้ทักษะการสังเกตที่ลึกซึ้ง และสามารถเชื่อมโยงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและสิ่งที่บุคคลนั้นกำลังรู้สึกหรือคิดอยู่ลักษณะต่างๆของภาษากายที่ควรระวังต่อมาการอ่านภาษากายที่ซ่อนเร้นบางครั้งภาษากายไม่แสดงอารมณ์อย่างชัดเจน แต่จะมีการแสดงออกที่ละเอียด ซึ่งแสดงถึงความไม่สบายใจหรือความลังเลต่อมา การใช้ภาษากายในการอ่านใจ การอ่านภาษากายทำให้เราสามารถคาดเดาความรู้สึกและเจตนาของคนอื่นได้แม่นยำมากขึ้น แม้ว่าคนที่เราพูดคุยด้วยจะไม่พูดสิ่งที่คิดจริงๆออกมาแต่การอ่านภาษากายจะช่วยให้เราเข้าใจอารมณ์ที่แท้ของเขาได้ต่อมาประโยชน์ของการอ่านภาษากายสามารถช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นในการสื่อสารการเข้าใจอารมณ์และความคิดของคนอื่นช่วยให้เราสามารถปรับท่าทางและคำพูดให้เหมาะสมกับสถานการณ์อย่างไรก็ตามการอ่านภาษากายเป็นทักษะที่ช่วยให้เราสามารถเข้าใจความรู้สึกและความคิดของผู้อื่นได้แม่นยำแม้ว่าคนเหล่านั้นจะไม่ได้แสดงอารมณ์หรือพูดความรู้สึกของตนออกมาแต่ท่าทางและการเคลื่อนไหวของร่างกายจะเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในการฝึกฝนทักษะนี้จะทำให้เราสามารถอ่านใจคนได้อย่างเชี่ยวชาญและช่วยในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในทุกๆสถานการณ์ สอง การสังเกตอารมณ์ผ่านการพูดคำพูดสะท้อนจิตใต้สำนึกและการอ่านใจคนอย่างเชี่ยวชาญ การสังเกตอารมณ์และความคิดจากการพูดเป็นทักษะที่มีประโยชน์มากในการทำความเข้าใจคนอื่นในระดับที่ลึกซึ้งกว่าการมองเพียงภายนอกคำพูดที่บุคคลเลือกใช้และลักษณะการพูดสามารถสะท้อนถึงจิตใต้สำนึกความรู้สึกจริงๆหรือแม้กระทั่งความคิดที่บุคคลนั้นพยายามจะปกปิดหรือไม่ยอมรับการฟังคำพูดและการตีความสัญญาณที่ซ่อนอยู่ในนั้น จะช่วยให้เราอ่านใจคนได้อย่างแม่นยำ เริ่มจากคำพูดสะท้อนความรู้สึกที่ซ่อนอยู่คำพูดเป็นสิ่งที่สามารถแสดงออกถึงอารมณ์ที่แท้จริงของบุคคลได้แม้ว่าบางครั้งคนเราจะพยายามปกปิดความรู้สึกด้วยคำพูดที่ดูเหมือนจะปกติแต่การเลือกใช้คำและการแสดงออกบางครั้ง ก็เป็นการสะท้อนถึงสภาวะจิตใจที่ไม่ตรงกับสิ่งที่พูดออกไปต่อมาการพูดที่สะท้อนจิตใต้สำนึกคำพูดของบุคคลบางครั้งไม่ได้สะท้อนแค่ความรู้สึกในปัจจุบันแต่ยังสามารถเผยให้เห็นถึงความคิดที่เกิดจากจิตใต้สำนึก ต่อมาการสังเกตจากน้ำเสียงและจังหวะการพูดก็สามารถบ่งบอกอารมณ์ของบุคคลได้ ต่อมาการสังเกตคำพูดที่สะท้อนความไม่ตรงกันกับท่าทางบางครั้งคำพูดและภาษากายของบุคคลอาจไม่สอดคล้องกันสิ่งนี้สามารถบ่งบอกถึงความขัดแย้งภายในระหว่างสิ่งที่บุคคลต้องการสื่อสารและสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆและการใช้คำพูดในการสร้างภาพลวงตาบางครั้งการเลือกใช้คำพูดก็เป็นกลยุทธ์ในการสร้างภาพลวงตาเพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดเผยความรู้สึกจริง สาม ความสามารถในการสังเกตความรู้สึกที่ไม่พูดออกมาการมองคนให้ออกอ่านใจคนอย่างขั้นเทพในการสื่อสารระหว่างบุคคลเรามักจะได้รับข้อมูลมากมายจากสิ่งที่คนอื่นพูดแต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาการมองคนให้ทะลุปรุโปร่งและการอ่านใจคนอย่างมีประสิทธิภาพนั้นมักเกี่ยวข้องกับการสังเกตความรู้สึกที่ไม่ถูกพูดออกมาซึ่งสามารถสะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์หรือความคิดที่บุคคลนั้นพยายามซ่อนอยู่ความสามารถในการสังเกตสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจคนอื่นได้ในระดับที่ลึกซึ้งและสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสมเริ่มจากการอ่านภาษากายที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ไม่พูดออกมาภาษากายเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสื่อสารความรู้สึกที่ไม่สามารถพูดออกมาได้มักจะปรากฏในท่าทางและการเคลื่อนไหวของร่างกายต่อมาการสังเกตการพูดที่สะท้อนถึงความรู้สึกที่ซ่อนอยู่แม้คนเราจะสามารถควบคุมคำพูดได้แต่ก็ยังมีบางแง่มุมที่เผยให้เห็นความรู้สึกที่แท้จริงต่อมาการฟังเสียงและน้ำเสียงที่สะท้อนความรู้สึกเสียงและน้ำเสียงที่เราใช้ขณะพูดสามารถบ่งบอกอารมณ์หรือความรู้สึกที่ไม่สามารถแสดงออกมาได้ต่อมา การสังเกตการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับคำพูดบางครั้งความรู้สึกที่ไม่พูดออกมาอาจแสดงออกผ่านการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่บุคคลนั้นพูด และการใช้คำถามหรือการแสดงออกที่ไม่ชัดเจนบางครั้งผู้คน จะใช้คำถามเพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขาอย่างไรก็ตามการสังเกตความรู้สึกที่ไม่พูดออกมานั้นเป็นทักษะที่สำคัญในการเข้าใจบุคคลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การมองและการฟังอย่างมีสติสามารถเปิดเผยสิ่งที่บุคคลพยายามจะซ่อนหรือไม่สามารถแสดงออกได้แม้ว่าเราจะไม่ได้ยินคำพูดที่ตรงไปตรงมาแต่การสังเกตภาษากายน้ำเสียงและท่าทางที่ไม่สอดคล้องกันกับคำพูดสามารถช่วยให้เราเข้าใจถึงความรู้สึก และความคิดที่แท้จริงของบุคคลนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือหนึ่งในทักษะที่ทำให้เราสามารถอ่านใจคนได้อย่างเชี่ยวชาญ สี่. การอ่านช่องว่างในการสื่อสาร ในการสื่อสารระหว่างบุคคลบ่อยครั้งที่เรามักจะโฟกัส แค่คำพูดที่พูดออกมาหรือสิ่งที่ถูกแสดงออกผ่านภาษากายแต่สิ่งหนึ่ง ที่สำคัญไม่แพ้กันคือช่องว่างในการสื่อสาร ซึ่งหมายถึงสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาหรือระยะเวลาหยุดพันระหว่างคำพูดหรือแม้กระทั่งคำพูดที่ยังไม่ถูกพูดถึงการอ่านช่องว่างนี้ไม่เพียงแค่การฟังสิ่งที่ถูกพูดออกมาแต่ยังรวมถึงการจับสัญญาณที่ซ่อนอยู่ระหว่างการพูดและการแสดงออกทางอารมณ์ ที่ไม่ได้ถูกแสดงออกอย่างชัดเจน เช่นช่องว่างในการพูดความเงียบที่บอกเล่าหรือความเงียบที่เกิดขึ้นระหว่างการพูดสามารถบ่งบอกถึงอารมณ์และความคิดที่แท้จริงของบุคคลได้เป็นอย่างดีต่อมา การอ่านการเลือกคำพูดที่ขาดหายไปบางครั้งการสื่อสาร ไม่ได้เกิดขึ้นจากคำพูดที่พูดออกมาแต่เกิดจากสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาการขาดหายไปของคำบางคำสามารถบ่งบอกถึงความหมายที่ไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดเจน ต่อมาการอ่านท่าทางและการแสดงออกที่ไม่พูดออกมาในการสื่อสารเราไม่ได้แค่ฟังคำพูดแต่ยังต้องสังเกตการแสดงออกที่ไม่ถูกพูดถึงเช่นการเปลี่ยนแปลงท่าทางที่เกิดขึ้นในช่วงการสนทนาหรือการเคลื่อนไหวที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่แท้จริง ที่ไม่ได้แสดงออกผ่านคำพูดและการสะท้อนอารมณ์ที่ไม่ได้พูดออกมาหลายครั้งในกระบวนการสื่อสารระหว่างบุคคลความรู้สึกที่ไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดเจนจะถูกสะท้อนผ่านการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เช่นความเครียด หรือความวิตกกังวลที่สะท้อนจากเสียงหรือท่าทาง ห้า การเข้าใจบุคลิกภาพที่หลากหลายการเข้าใจบุคลิกภาพของบุคคล เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถสื่อสารและสัมพันธ์กับผู้อื่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพการอ่านใจคนและการมองคนให้ออกไม่ได้หมายถึงแค่การจับสัญญาณภายนอกหรือสิ่งที่แสดงออกมาเพียงอย่างเดียวแต่ยังรวมถึงการเข้าใจบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งสามารถทำให้เราทำความเข้าใจในท่าทีการกระทำและอารมณ์ของพวกเขาได้ลึกซึ้งมากขึ้น การเรียนรู้ที่จะเข้าใจบุคลิกภาพที่หลากหลาย จึงเป็นทักษะที่สำคัญในด้านจิตวิทยาเช่นบุคลิกภาพแบบ Extrovert บุคลิกภาพแบบ Extrovert หรือบุคคลที่มีลักษณะทางสังคมสูงมักแสดงออกอย่างเปิดเผยรักการเข้าสังคม ชอบการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น และมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง การเข้าใจบุคลิกภาพประเภทนี้จะทำให้เราทราบว่าพวกเขามักจะพูดหรือทำอะไรอย่างรวดเร็ว และไม่ค่อยเก็บตัวเองไว้ในที่เงียบหรือลึกซึ้ง พวกเขามักจะตื่นเต้นและเต็มไปด้วยพลังในการทำกิจกรรมต่างๆต่อมา บุคลิกภาพแบบ introvert introverted personality ในทางตรงข้ามกับบุคลิกภาพแบบ extrovert บุคคลที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert จะชอบความสงบ และการอยู่คนเดียว พวกเขามักจะเก็บตัวและมีความคิดภายในตัวเองมากกว่าการแสดงออกทางสังคม พวกเขามักจะต้องใช้เวลาในการคิดและตัดสินใจอย่างรอบคอบ ไม่ค่อยชอบการพูดคุยมากๆ หรือการอยู่ในสถานการณ์ที่มีการเผชิญหน้าหรือการแข่งขันอย่างไรก็ตาม การเข้าใจบุคลิกภาพที่หลากหลายของบุคคลทำให้เราสามารถปรับตัวและสื่อสาร ได้อย่างมีประสิทธิภาพการรู้จักประเภทของบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน เช่น extrovert introvert การวางแผนหรือการยืดหยุ่น การมีความมั่นใจในตัวเองหรือการมีความเห็นใจผู้อื่นทำให้เราเข้าใจถึงวิธีการที่เหมาะสมในการติดต่อกับแต่ละบุคคลได้ดีขึ้นและยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตประจำวันและการทำงาน หก การฝึกสังเกตและพัฒนาความสามารถการมองคนให้ออกและการอ่านใจคนเป็นทักษะที่สำคัญ ที่ช่วยให้เราเข้าใจบุคคลอื่น ในระดับลึกซึ้งโดยไม่ต้องพึ่งพาคำพูดหรือการกระทำเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถอ่านสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความคิดและอารมณ์ของคนได้การฝึกสังเกตต่อและพัฒนาความสามารถนี้ต้องอาศัยเวลาและการฝึกฝนอย่างจริงจังและเข้าใจบุคคลนั้นได้ดีขึ้น เริ่มจากการสังเกตท่าทางและภาษากาย Body Language ภาษากายเป็นหนึ่งในสัญญาณที่สำคัญที่สุดที่สามารถบอกเล่าความรู้สึกและอารมณ์ที่แท้ของบุคคลได้เพราะบางครั้งคำพูดอาจไม่สามารถสะท้อนถึงความรู้สึกภายในของบุคคลได้อย่างครบถ้วน ดังนั้นการฝึกสังเกตท่าทางและภาษากายจึงเป็นวิธีที่สำคัญในการเข้าใจคนอื่น ต่อมา การฟังอย่างลึกซึ้ง Active Listening การฟังไม่ใช่แค่การได้ยินคำพูด แต่คือการฟังเพื่อเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของสิ่งที่บุคคลกำลังพยายามสื่อสาร ฟังด้วยความตั้งใจและพยายามจับใจความสำคัญจากคำพูดที่ถูกเลือกใช้ต่อมาการสังเกตการตอบสนองทางอารมณ์ Emotional Responses การฝึกฝนในการสังเกตและตีความการตอบสนองทางอารมณ์ที่ปรากฏในขณะสนทนาเป็นวิธีที่สำคัญในการอ่านใจคนเราสามารถสังเกต การตอบสนองทางอารมณ์ที่ซ่อนอยู่หรือไม่พูดออกมาได้จากหลายปัจจัย เช่น การเปลี่ยนแปลงสีหน้าหรือการหยุดพักในการพูด สรุปให้ฟังว่าการฝึกสังเกต และพัฒนาความสามารถในการมองคนให้ออกเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความตั้งใจ แต่การพัฒนาทักษะนี้จะทำให้เราสามารถเข้าใจผู้อื่น ได้ดียิ่งขึ้น โดยการสังเกต ท่าทางภาษากาย การฟังอย่างตั้งใจ การสังเกต การตอบสนองทางอารมณ์ ความเงียบการตั้งคำถามที่เหมาะสม และการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ การฝึกฝนเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถอ่านใจคนได้อย่างขั้นเทพและสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น